สวัสดีท่านผู้ชื่นชอบเรื่องสั้นทุกท่านครับ กระผม lit nit ขอนำพาท่านเข้าสู่รายการเล่าเรื่องสั้น จากบทประพันธ์ของละลิศ สำหรับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า พูดไม่คิด ถูกประพันธ์ขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ฟังครับ ท่านเคยถูกสอนเหมือนกับ lit nit บ้างไหมครับ lit nit เนี่ยอยู่กับอามาตั้งแต่เด็ก อาคนนี้จะสอน lit nit เสมอว่า เวลาจะพูดจะจาอะไร เราต้องคิดก่อนที่จะพูดเสมอ ไม่อย่างนั้นเมื่อพูดไปแล้ว คำพูดมันจะเป็นนายของเราทันที คุณคุ้นหูไหมครับ นอกจากคุ้นหูแล้ว ท่านเคยไหมครับ เคยพลั้งปากพูดอะไรกับใครสักคนโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อน จนกลับมารู้สึกผิดในภายหลัง หากท่านเคย ท่านจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมครับ ถ้าท่านจำได้ ท่านจะเข้าใจความรู้สึกของทิดยอดในเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดรับฟังกันได้เลยครับ ทิดยอด แกกำลังนั่งหอบจนตัวโยนบนแคร่ไม้ไผ่ที่อยู่ใต้ต้นมะม่วง เสื้อยืดของแกชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อที่ทะลักออกมาจากทุกอนูรูขุมขน การลานกิ่งมะม่วงเป็นงานที่ต้องใช้กำลังมาก ทิดยอดแกเหนื่อยแทบขาดใจ แต่แทนที่นางเมียตัวดีจะเอาน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟ พูดจาเพราะๆ มันกลับชี้นิ้วสั่งให้แกเอาไม้ไปทิ้ง ทำไมแกยังไม่รีบเอาไม้ไปทิ้งอีก มดแดงมันแตกรังแล้วเห็นไหมเนี่ย ทิดยอดแกคิดในใจ ดูดู กูจะจมเหงื่อตายอยู่แล้ว มึงไม่เห็นบ้างหรือไง ใครกันนะ ที่บอกว่าการช่วยชีวิตคนนั้นกุศลแรง ถือเป็นบุญใหญ่ ตอนนี้ทิดยอดแกค้านหัวชนฝา เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แกไม่น่าจะพูดคำนั้นกับนางผู้หญิงคนนี้เลย ควรปล่อยให้มันผูกคอตายซะตั้งแต่ตอนนั้น แกจะได้ไม่ต้องถูกใช้งานอย่างทุกวันนี้ ผีห่าซาตานตนไหนกัน ที่มาดลใจให้แกพูดออกไปแบบนั้น อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม อย่าฆ่าตัวตายเพราะสามีคนนั้นเลย ฮึ นึกถึงคำนั้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโง่เขลา พูดอะไรไม่รู้จักคิด ครับ จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องพูดไม่คิด เจอเรื่องแบบนี้ lit nit ก็ไม่รู้จะแนะนำอย่างไรเหมือนกัน แต่ lit nit เนี่ยถือกติที่ว่า สิบนิ้วพนมก้มกราบ ไหว้ให้อ่อนช้อยงดงาม แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร โปรดกดติดตามช่องของ lit nit ไว้นะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ